พูดถึงพญาเต่าเรือนแล้วเกจิอาจารย์ที่ถูกกล่าวขวัญถึงมากที่สุดย่อมไม่พ้นหลวงพ่อหลิวแห่งวัดไร่แตงทอง ตำบลลูกนกอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม ท่านได้เดินทางฝ่าป่าดงดิบซึ่งถือว่าอันตรายมากในสมัยนั้น ไปเรียนวิชากับอาจารย์ชาวกะเหรี่ยงเป็นเวลาสามปี เมื่อได้วิชาติดตัวกลับมาแล้วได้กลับมาช่วยที่บ้านปราบโจรขโมยวัวจนราบคาบ วิชาเต่าเรือนนั้นท่านได้เรียนมาจากหลวงพ่อย่นวัดคลองใหญ่จังหวัดราชบุรี นอกจากนี้ท่านยังได้ศึกษาจากอาจารย์อีกหลายท่านเช่นหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐจังหวัดเพชรบุรี หลวงพ่อคล้ายวัดสวนขันจังหวัดนครศรีธรรมราชและหลวงพ่ออุ้มจังหวัดนครสวรรค์ วิชาที่ท่านศึกษาจากหลวงพ่ออุ้มก็คือ ท่านให้หลวงพ่อหลิวนำกระดาษฟุสแกปไปไว้อีกฟากหนึ่งของภูเขา ที่อยู่ห่างออกไปสิบกิโลเมตร จากนั้นหลวงพ่ออุ้มได้นำเหรียญบาทขึ้นมาลงอักขระอาคมแล้วโยนขึ้นไปในอากาศ ปรากฏว่าเหรียญสามารถลอยข้ามภูเขาไปตกที่กระดาษได้ ท่านสนใจวิชานี้มากจึงได้ศึกษาจนสำเร็จ หลวงพ่อหลิวท่านได้อุปสมบทที่วัดโบสถ์อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี เมื่ออายุได้ยี่สิบเจ็ดปี ได้รับฉายาทางธรรมว่า ปันนโก จากนั้น ท่านได้ไปจำพรรษาที่วัดหนองอ้อบ้านเกิดของท่าน หลวงพ่อหลิวเป็นนักพัฒนาปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ท่านได้รับนิมนต์ไปช่วยบูรณะวัดสนามแย้จังหวัดกาญจนบุรี ท่านบูรณะวัดสนามแย้อย่างยาวนานถึงสามสิบหกปี จึงไปสร้างวัดใหม่ ที่ตำบลจระเข้เผือกอำเภอด่านมะขามเตี้ยจังหวัดกาญจนบุรี ใช้เวลาถึงห้าปี จึงเป็นรูปเป็นร่างตั้งชื่อว่าวัดไทรทองพัฒนา ขณะที่หลวงพ่อจำพรรษาอยู่ที่วัดไทรทองพัฒนา ท่านได้เก็บสะสมเงินจากการรับบริจาคมาซื้อที่ดิน เพื่อก่อตั้งวัดไร่แตงทองขึ้นที่ตำบลลูกนกอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม และก็ได้พัฒนาจนมีความเจริญรุ่งเรืองมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักของคนทั่วไปตามลำดับ วัตถุมงคลของหลวงพ่อหลิวปันนโกเริ่มสร้างประมาณปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย ที่วัดสนามแย้ในยุคแรกๆจะเป็นพระเนื้อผงเป็นส่วนใหญ่ แต่ว่าวัตถุมงคลที่สร้างชื่อเสียงและได้รับการยอมรับมากที่สุดก็คือพญาเต่าเรือน ซึ่งท่านศึกษาวิชานี้มาจากหลวงพ่อย่นวัดบ้านค้องอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี